สังเกตไหมว่า เราเกิดมาในส่วนใหญ่นะ เราชอบมีความรู้สึกที่ไม่ดี มีความคิดที่ไม่ดี มีคำพูดที่ไม่ดี มีการกระทำที่ไม่ดีออกมามากเลยนะ ที่เรียกว่าสมัยนี้ชอบคิดลบนะ จะคิดไม่ดีต่อผู้อื่นก็ตาม คิดไม่ดีต่อตัวเองก็ตามนะ ล้วนทำให้ใจเราเนี่ย มันกระวนกระวาย มันเล่าร้อนขึ้นมานะ บางคนนี่นะ จิตปามาสออกมาเลยนะ บางคนนี่เข้าวัดจิตปามาสออกมาเลยนะ ตัวเองก็รู้สึกไม่ดี รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนไม่ดีนะ แล้วก็ไม่รู้ที่จะละสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร ไอ้ความรู้สึกที่ไม่ดีต่างๆ เมื่อความรู้สึกความคิดที่ไม่ดีนะ มันก็จะส่งผลให้เกิดคำพูดที่ไม่ดีออกมา พูดจา กระแทกกระทั้น พูดจาให้ผู้อื่นเจ็บช้ำน้ำใจบ้าง เกิดการกระทำที่ไม่ดีออกมา เกิดความก้าวร้าว เกิดความรุนแรงขึ้นมา แล้วมันก็ตามปัญหาตามมาอีกมามากทีเดียว แล้วเราจะกลับสู่สิ่งที่เรียกว่าความอ่อนโยนได้อย่างไร ความอ่อนโยนเนี่ยก็เริ่มต้นที่ความอ่อนโยนต่อตนเอง ในทางกายภาพเนี่ย เรามองสิ่งต่างๆที่เราใช้สอยนะ แต่เราไม่รู้ว่าในทางสภาวธรรมแล้ว สิ่งต่างๆที่มันซึมซับเข้าสู่ใจของเราเนี่ย มันล้วนเป็นสิ่งที่เรียกว่าของหนักของร้อนเข้าสู่ใจ โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้เนี่ย ที่เราเสพ เรื่องราวข่าวสารต่างๆ ทางโลกอินเทอร์เน็ต ทางโลกออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวง การดูหนังฟังเพลง การเสพต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันจะเข้ามาซึมซับแล้วก็หมักหมมอยู่ในใจของท่านทั้งหลาย ของหนักของร้อน เมื่อจิตใจของท่านทั้งหลายมีความหนักความร้อนมาก จิตใจของท่านทั้งหลายมันก็แห้งผาก กลายเป็นพื้นดินที่แตกระแหงนั่นเอง จากการซึมซับความหนักความร้อนเข้าสู่ใจ กลายเป็นจิตใจที่มีความแข็งกระด้างขึ้นมา จิตใจที่แข็งกระด้าง จิตใจที่แห้งแล้งแตกระแหง มันก็เหมือน มันก็จะเกิดฝุ่นที่เรียกว่าฝุ่นที่ฟุ้งออกมา ก็คือความคิดที่ไม่ดีต่างๆ นั่นเอง การที่จะอ่อนโยนต่อตัวเองก็ด้วยการนำของหนักของร้อน ออกไปนั่นเองนะ ด้วยการศึกษาปฏิบัติธรรม พระพุทธศาสนาจึงสอนสิ่งที่เรียกว่าการปล่อยวางนั่นเอง เพราะการปฏิบัติธรรมถ้าเราเริ่มทำความเข้าใจให้ถูกต้องเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการสละออกนั่นเอง ละซึ่งมลทินในจิตใจ ละความโลภละความโกรธละความหลง ละของหนักของร้อนทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วในอดีต แบกกันไว้มากหรือเปล่าโยม สิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตของเรา แล้วมันก็ติดค้างอยู่ในใจของเรา การปฏิบัติมันไม่ใช่การสะสมอะไรเข้า แต่มันเป็นการสละออกสิ่งที่คั่งค้างสิ่งที่หมักหมมอยู่ในจิตใจ เมื่อใดที่ท่านทั้งหลายเรียนรู้ที่จะวางของหนักของร้อนลงได้ ท่านทั้งหลายจะพบกับชีวิตที่มันเบาสบาย ชีวิตที่มันสงบเย็น นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความอ่อนโยนต่อตัวเอง อ่อนโยนต่อผู้อื่นก็ด้วยการเอาใจใส่นั่นเอง ใจเขาใจเรา มีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน